ตอนนี้เราอยู่ในช่วงอำเภอแม่สรวยนะ สองข้างทางก็ รถรถเยอะพอสมควร แซงไม่ได้แซงไม่ได้ ยังไงร้านไอ้นี่ไง ร้านเกาเหลาเนี่ยถ้าใครผ่านมาทางนี้จำร้านนี้ไว้ดีนะ
ครับ
เนี่ยสุดยอดเลยนะร้านนี้นะ มันเปิดแต่เช้าเลยเนี่ยคนเต็มเลยเนี่ย เนี่ยมันยังเป็น
เวียงป่าเป้าครับตรงนี้
เนี่ยเวียงป่าเป้าใช่ เนี่ยร้านนี้แหละจำไว้เนี่ยมันมันถึงทางโค้งนี่ปั๊บอ่าทำ ดูนี่แหละตรงนี้แหละอ่า รสชาติเขาแบบ สุดยอดเลยแหละทั้งลวกจิ้มทั้ง มันเป็นปลานะ
ครับ
กินปลาแล้วง่าย กินง่ายอยู่ โฆษณาโฆษณาให้ร้านมัน แล้วเจ้าของมันชอบแบบชอบพระเลยนะสะสมพระเก่า
ครับ
เออคุยเรื่องพระเก่าคุยทั้งวันก็ได้ <laughs> มันจะมีรูปพระ แบบทางเหนือพระรอดพระอะไรต่างๆ พระสมเด็จนั่นนี่มาเต็มร้านเลย มันเคยเอาส่งเข้าประกวด อันนั้นด้วยส่งเข้าประกวดพระ เอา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  มีอุบัติเหตุไหมนะ รถพยาบาลแวบๆสายนี้ประจำเลยนะเรื่องอุบัติเหตุเนี่ย มีป่าเป้า ไปถึง ป้ายเวียงป่าเป้าแล้ว เป็นทางโดยสวัสดิภาพเวียงป่าเป้า